สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา ทดสอบลองทำตัวหนังสือแบบ letterpress นะครับ ก็คือตัวหนังสือ letterpress นี้มันจะมีการ แบบเป็นอักษร เรากดลงบนกระดาษนะครับ พร้อมกับ หมึกพิมพ์ ที่เป็นการพิมพ์แบบโบราณนะครับ เราก็มาดูว่า เราจะทำกราฟิกให้มันคล้ายๆกับตัว letterpress ได้ยังไงนะครับ อันดับแรกเราก็ มาดูก่อนว่าตัวของเขาเนี่ย มันมีคุณสมบัติยังไงบ้างนะครับ ก็คือมองดูนะครับ มันจะมีเงาสีขาวๆเนี่ยอยู่ด้าน ในด้านล่างนะครับ แล้วก็มีเงาสีดำๆอยู่ด้านบนนะเราก็จะมาลองทำกันดูนะครับ อันดับแรกเราก็วาดตัวหนังสือขึ้นมาก่อนนะครับ ผมจะ เปลี่ยนฟอนต์ ว่า ให้มันเป็นลักษณะเหมือนกัน เยอะมากเยอะมากก็เสียเวลาเลือกอยู่เหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวอันนี้ใช้ไม่ได้นะ เป็นลักษณะตัวเขียนอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวต้องเปลี่ยนให้เขาเป็นพิมพ์เล็กก่อน เราก็ เทคนะครับ change case นะครับ แล้วก็แก้เป็นตัวใหญ่กับตัวเล็กนะครับ จะแก้ให้เราเขาจะ พิมพ์แก้ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ทีนี้เราก็มาเพิ่มความหนาของมันนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ความหนาของเขา เราก็ใส่ outline เข้าไป แล้วเพิ่มขนาด outline ให้ใหญ่ขึ้นนิดนึง อันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำได้บ้างเราเดี๋ยวทดลองทำดูก่อนนะครับอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็แปลงเส้นเป็น Object นะครับ Convert to Curve ก่อน แล้วก็ Effect แล้วก็ ไม่ใช่ Effect ครับ เป็น Arrange นะครับ แล้วก็ Convert Outline to Object เมื่อเราได้ตัว Convert Outline to Object แล้วเราก็ นำเส้น Outline มันก็จะมีการ แทรกเส้นอยู่ข้างในด้วยนะครับ ก็คือ มันจะมีตัวนี้อย่างนี้เราต้องมาลบทิ้ง เราก็ไม่ ถ้าเราไม่ลบทิ้ง เราก็ใช้วิธีวาดอะไรก็ได้ขึ้นมาหนึ่งชิ้นนะครับ ให้อยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ จับทั้งหมดไว้มันจะมี Object 2 Object มันถึงจะขึ้นตัววิ่งเส้นรอบรูปให้เรานะครับ เมื่อเรากดวิ่งเส้นรอบรูปเราก็จะได้โครงสร้างของเขามา แต่ก็ต้องมีตัว ของตัว A ด้วยนะครับ เราก็ เดี๋ยวลบตัวสี่เหลี่ยมทิ้งไปก่อน เราก็มาดูรูที่จะต้องใช้นะครับ ก็จะมีตัว ใช้เครื่องมือ เทสีเข้าไปนะครับ ในรูของมัน มีแค่นี้นะครับ 4 ตัว แล้วก็2 3 4 เราก็เชื่อมกัน ให้เชื่อมให้ติดกันเพื่อเวลา ล่างมาแปะมันจะได้ง่าย แล้วเราก็ จับ2อันนี้ไว้แล้วก็ combine เจาะแค่นี้เราก็ได้ตัวอักษรเริ่มมีลืมไปมีตัว e ด้วย combine เจาะเข้าไป แล้วก็จะมาแต่งตัวพวกฟอนต์ที่เขามีปัญหาตรงนี้ก็จะมีแบบแหลมๆเห็นไหมครับ เราก็มาตัดออกนะครับ ตัดโหนดทิ้งพวกที่ แหลมออกมานะครับ แล้วก็อาจจะทำการ reduce node นะครับ เพื่อให้โหนดมัน มีจำนวนน้อยลงครับ3ครับผมส่วนใหญ่จะใช้เป็น3แล้วก็ เพื่อนสมาชิกจะเห็นว่าไอ้มีโหนดบางโหนดมันแหลมๆออกมาเนี่ยแสดงว่ามันมี2โหนดซ้อนกันแล้วเรามีเวลาเราก็ลบ นะครับแต่มันก็ไม่มีผลเท่าไหร่หรอก ดูนะครับมันจะมีผิวของมันอะที่มันมีการ เสียหายจากตัวการแบบเชื่อมต่อของตัวอักษรนะครับ ก็ลบๆทิ้งไปนะครับมันก็เส้นมันก็จะสวยขึ้นนะ แต่ถ้ามันมีผลกับตัวอักษรเราก็อย่าไปแก้มันนะครับ นะทีนี้เราว่าจะได้ตัวที่ เป็นฟอนต์แบบบางทำให้กลายเป็นฟอนต์แบบหนาเราจะลงสีเข้าไปก่อน ลงสีนะครับแล้วก็ เรามาดูว่า เราจะทำยังไงให้มันเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับเราก็ต้องมีการลองหลังก่อนเพื่อที่จะ เห็น ค่าของมันนะครับ มีการลองหลังก่อนเพื่อจะได้เห็นค่าของมัน เราจะทำเส้น เป็นเหมือนกับลักษณะเป็น เงาสีขาวทอดลงข้างล่างนะครับ ดูเหมือนอย่างนี้นะครับเป็นขาวๆลองดูก่อนนะครับใช้ Drop Shadow ได้ไหม แล้วเลือกเป็นแบบ ทอดลงเงาทอดลง นะครับ เป็นแบบ normal แล้วก็เลือกเป็นเงาสีขาว แล้วก็ปรับความเข้มให้แบบ เอาสัก2พอคือความฟุ้งกระจายของเขามา2นะครับ แล้วก็ความใสของเขาก็คืออาจจะเป็น101ก็เยอะไปก็ ตีเป็น70นะครับอย่างนี้นะครับ เมื่อได้แล้วเราก็ทำการ Arrange แล้วก็ไม่ใช่ arrange ครับ จับเอาไว้แล้วก็เบรกนะครับเบรก เมื่อเบรกเสร็จแล้วเราก็ เลื่อนลงไอ้เงาเนี่ยมันจะ เป็นลักษณะเหมือนกับว่า สามารถจะเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับเป็นเงาแข็งนะครับ แต่เราดูแล้วความฟุ้งกระจายไม่พอเดี๋ยวผมจะเพิ่มความฟุ้งกระจายขึ้นอีกนิดหนึ่ง Drop Shadow นะครับ แล้วลากลง เป็นแบบ normal สีขาว แล้วความฟุ้งกระจายเอาสัก5ครับ5ดีกว่าเมื่อกี้เยอะเกินไปนะครับขึ้นไป แล้วก็ความเข้มของเงานี่เราก็เอาสัก80 แล้วเราก็ จับไว้นะครับ แล้วก็ทำการเบรก arrange เบรก เพื่ออะไรเพื่อที่จะแยกเงาออกจากตัวมันมานะครับ นี่เราก็ใส่เข้าไปข้างด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับมันเป็นเหมือนกับเงาที่อยู่ด้านล่างนี่ แต่เงานี่เราก็ต้องทำให้มันใสด้วยนะครับแต่เดี๋ยวเราค่อยๆมาทำทีละอย่าง แล้วตัวนี้เงา ลงมาด้านล่างส่วนข้างบนนี้จะเป็นเงาออก เงาสีดำนะครับเราบวกขึ้นมาหนึ่งอันก่อน กดบวกที่คีย์บอร์ดมันจะเพิ่มเงาขึ้นมาแล้วเราเปลี่ยนเงาเป็นสีดำ ก็คือรุ่นนี้มันจะดีตรงที่ว่า เงามันจะปรับได้นะครับ อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกดูแล้ว มันจะมีเงาด้านบนแล้วก็เงาขาวด้านล่างนะครับ ทีนี้ไอ้ตัวอักษรเนี่ยมันจะลอยอยู่ มันลอยขึ้นมา ตัวอักษรจะต้องทำไงตัวอักษรจะต้องมีการทำเป็น เงานะครับมองสังเกตดูเห็นไหมครับมันจะมีเงา ของตัวมันนะทอดลงบนตัวอักษรอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็ต้องเป็นทำเป็นเหมือนกับลักษณะเป็น เงาในนะครับเงาในนี่ก็ เราเอาตัวนี้มา เอาตัวอักษรมาก่อน แล้วเราก็ ทำการ อย่างนี้นะครับ แล้วคอมไบจอย เดี๋ยวเราจับสอง วาดสี่เหลี่ยมคลุมแล้วก็คอมไบเจาะครับ เจาะมันก็จะกลายเป็นมองทะลุไปแล้วทีนี้เราก็เริ่มมาใส่เงานะครับ Drop Shadow นะครับ ตั้งเป็นแบบ normal นะครับแล้วก็เงาสีดำแล้วก็ความเข้มของเงาสัก5นะครับตามที่ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็คือตั้งเป็น 80เพื่อให้มีเงา มันดูเป็นเงาเห็นไหมครับมันเป็นเงาเขาเรียกว่า เงาในนะครับเงาด้านในนั่นเองอาจจะลดเหลือ3ดูก่อน ก็คือดูผลของมันนะครับ ว่ามันเป็นลักษณะเหมือนกับ มันยุบตัวลงไปนะครับเราก็ ทำการ arrange แล้วเบรกนะครับเบรก ทีนี้เราได้ไอตัวเงาในเนี่ย เดี๋ยวผมจะปุ๊บเดี๋ยวผิดนะครับ เดี๋ยวต้องคิดนิดนึงนะครับเพราะมันจะมีการจับตัวไว้ เบรกนะครับเฮ้ยไม่ใช่ จับตัวให้โดนเฉพาะเงาแล้ว arrange แล้วเบรก เขาไม่ให้เบรกนะครับเดี๋ยว อ๋อมันตัดออกมาแล้ว นะครับทีนี้เราก็ได้ตัวนี้มาแล้ว ก็คือไอ้ตัวนี้เนี่ยเราจะมาแปะเข้าไปที่ด้านหน้าของตัวข้างในนะครับ เรียกว่าเป็นเงาในของตัว อักษรนะครับ แต่เวลาวางก็ต้องวางให้มัน เข้ากับอักษรดีๆนะครับ วางให้มันเข้ากับอักษรดีๆเสร็จแล้วเราจะต้องจริงๆเราต้องทำการ เอาเงาในเนี่ยไปวางเข้าไปในตัวอักษรนะครับก็คือ เราจะทำเป็น power clip นะครับ effect แล้ว power clip paste inside content แล้วชี้เข้าไปที่ตัว อันนี้แต่ว่าตัวเนี้ยต้องมีการ set up ให้ไม่ center ก่อนนะครับ โดยการกดก็คือต้องเรียนเรื่อง power clip นะครับแล้วก็มันจะมีการแบบว่า set up ให้มัน อยู่ตรงกลางหรือไม่อยู่ตรงกลางนะครับ เกิด tool check แล้วก็ไปหา power clip เดี๋ยวผมจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งหา นี่นะครับเป็น Workspace Edit แล้วก็กับ Auto Center นะครับ Auto Center เมื่อเราคลิก Auto Center ปกติมันคลิก Auto Center อยู่แล้วนะครับ กดโอเค แล้วเอาใหม่นะครับ เดี๋ยวอันดูก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็ Effect จับตัวเงาไว้นะ Effect Power Clip Place Inside Content ชี้ไปที่ตัวนี้มันจะ Auto Center ไปนะครับแต่ก็ยังมีการเคลื่อนที่ที่ผิดเราก็ต้องมีการแก้ไขนะครับ Edit Content นะครับแล้วก็ค่อยๆเอาเงาในเนี่ยมาใส่ที่ตัวนี้คือเป็นลักษณะเป็นโค้งลงเพราะแสงมันมาจากด้านบน เราสังเกตจากปลายของตัวเส้นนะครับ แล้วเราก็ finish นะครับ เพื่อนสมาชิกมองดูนะครับมันยังดูว่าเอ๊ะทำไม มันยังดูลอยขึ้นมานะครับเราก็ต้องทำให้มันดูลักษณะเหมือนกับจมลงไปจริงๆมันก็ดูจมนะครับ แต่เราก็มาเคลื่อนที่ของ เงาแต่งขึ้นไปนะครับ เวลาเราจะจับเนี่ย นี่มันจะดูคล้ายๆแล้วนะครับเห็นไหมครับ แล้วเราก็มาเปลี่ยนสีนะครับลองเปลี่ยนสีดูเปลี่ยนสีของตัวอักษรสี น้ำเงินเนี่ยเราเอาจะเปลี่ยนเป็นสีแบบ น้ำตาลนะครับเห็นไหมครับน้ำตาลแล้วก็ไล่โทนนิดนึงไล่โทนนิดนึง เป็นน้ำตาล เข้ม ดูนะครับ ดูมันลึกไปยังครับดูลึกไป แนวโน้มให้ดูลึกนะครับก็คือเห็นไหมครับ มันก็จะมีแนวแต่เราดูว่าเงาสีขาวของเราเนี่ยมันดู เพี้ยนเพี้ยนผิดตำแหน่งไปเดี๋ยวผมลบนี้ก่อน นะครับแล้วก็มา จับเงาสีขาวของเราไว้นะครับ ลองลบดูเราจะรู้ว่าเราจับถูกหรือเปล่ากดอีกที แสดงว่าเราจับไม่ถูกเราไปจับเงาบนนะครับ อันดูไว้แล้ว กด ordinate นะครับเราคลิก ลงไปอีกทีหนึ่งมันจะเห็นเลยว่ามันเป็นไว้ขึ้นมาตรงนี้ถูกต้องละเราก็มาเคลื่อนที่ ไอ้ตัวนี้เห็นไหม เคลื่อนให้มันเข้าไปประชิดตัวนั่นเราต้อง control ดีๆนะครับ แล้วปล่อยแล้วคลิกตัวดำนะครับตรงนี้จะขึ้นเป็น black อยู่แล้ว เราก็เอา black นี้ต่ำลงนิดนึง เห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกมันยุบลงไปแล้วนะครับเพราะว่าตำแหน่งของเขาเริ่มถูกต้องแล้ว มันยุบลงไปแล้วทีนี้เราก็มา ปรับหน้ากระดาษเห็นไหมครับมันจะเป็นตัวหนังสือเหมือน letterpress เลยแล้วเราก็ ปรับ กระดาษรองหลังนะครับกระดาษรองหลัง มันก็จะมีการ ทำเป็น2ชั้นนะครับก็คือบวกขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะผมจะบวกขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะ บวกมัน2ชั้นแล้วเราก็ ปรับตรงนี้ เปลี่ยนให้เป็นแบบ เป็น pattern fill นะครับ pattern fill pattern fill แล้วก็เลือกเป็นแบบ mix match นะครับแล้วก็เลือกเป็นแบบนี่เป็นแบบเหมือนกับ กระดาษจางๆลางๆนะครับเห็นไหมครับ แล้วทีนี้เราก็ จะทำให้เขาใสนะครับใสเข้าไปมองเห็นข้างในแต่เราจะปรับไอ้ตัวนี้ก่อนโดยกดเกิด Interactive Fill Tool แล้วก็ปรับขนาดของเขาให้เล็กลงนะครับ นี่ให้มันดูเป็นแบบเหมือนกระดาษยับๆนะครับ ไม่ให้กระดาษยับๆเป็นแบบรูปทรงของกระดาษ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวอย่างที่หนึ่งนะ แล้วเราก็ ทำใสนะครับทำใส แล้วก็ ทำใส่แบบยูนิฟอร์มใช่ไหมครับทีนี้ก็ผลก็จะไปอยู่ที่สีข้างหลังนะครับเราคลิก alternate นะครับ แล้วก็ คลิก2คลิก alternate แล้วก็คลิกเข้าไป เดี๋ยวต้องจับ pick tool ก่อนคลิก alternate คลิกเข้าไปปุ๊บมันจะไปจับตัวที่สีเขียวข้างหลังใช่ไหม เราเปลี่ยนเป็นสีเทาๆนะเป็นสีเทาๆ แล้วก็ยังมีการไล่โทนสีอีกโดยการ Interface Fill Tool แล้วก็ จับอยู่ข้างนอกตัววัตถุนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีให้ นี่ตรงนี้ขาวแล้วครับ อาจจะยัดสีขาวเข้ามาในตำแหน่งนี้อีกเห็นไหมครับ มันจะดูลักษณะว่ามันคล้ายๆกับ ตัว พิมพ์นะครับทีนี้เราก็มาเช็คดูอีกทีหนึ่งว่าเอ๊ะตรงนี้ของเขามันสว่างมากเลยอะ ตัวเงาอะสว่างมากเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาเสร็จแล้วเอาตัวของพิมพ์กระดาษเนี่ย มาแปะไว้ด้านหน้าของตัวนี้อีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับมันก็จะได้ลายกระดาษพร้อมลายสีเข้าไปที่ตัว ของตัวข้างในด้วยนะครับ ซึ่งไอการวางตำแหน่งเนี่ยเงาในกับตัวที่ มันเป็น มองใกล้ๆนี่มันจะมองไม่คล้ายนะครับแต่ถ้ามองไกลๆก็จะคล้ายเคียงนะครับ ทีนี้เราอาจจะ ลดความใสของตัวลายลงอีกนิดนึง นี่นะครับแล้วก็ เมื่อเราลดความใสลงไปอีกนิดนึงแล้วทีนี้เราก็ อาจจะมาเพิ่มความเข้มของเงาสีขาวอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้เขา ดูเข้มขึ้นดูสว่างขึ้นเราก็ต้องจับให้โดน เงาสีขาวนะครับเราจะกด alternate ค้างไว้แล้วกลับทะลุเข้าไปนะครับ ตอนนี้มันโชว์แล้วว่ามันขึ้นเงาสีขาวเราลองบวกดูนะครับบวกเงาสีขาวขึ้นมาหนึ่งอัน 1 2 3ดูไม่ค่อยออกเพราะว่าพื้นมันออกแนวขาวเลื่อนลง เดี๋ยวลองเปลี่ยนสีดูว่าเราจับถูกไหม ถูกนะครับ เรา ก็จากสีขาวนี่ลองกดสีขาวดูมันจะสว่างแล้วมันจะมองไม่เห็นเพราะว่าพื้นหลังของเราขาวไปด้วยนะครับเราก็จะทำเร่ง ให้เขา ขาวมากขึ้นได้ไหมนะครับ เราก็ต้องมีการทำเผื่อไปด้วยนะครับก็คือตอนที่เราทำ เงาเนี่ยอาจจะมีการเผื่อไว้ก็คือเผื่อความ สว่างของตัวเงาเพิ่มเติมขึ้นอีกนะครับเมื่อกี้ผมพอดีลบทิ้งไปเดี๋ยวผมจะจับตัวให้โดนตัว อักษรนะครับ แล้วเรายกขึ้นมาก่อน เอาตัวนี้มาทำเงาเพิ่มเติมแต่ว่าความเข้มของเงาเนี่ยให้มันเพิ่ม ขึ้นอีกนะครับ เดี๋ยวจะ แยกเอา power clip ออกก่อน Attack power clip แล้วก็สร้างเงานะครับ สร้างเงาให้เมื่อกี้5ก็เอา3พอ3นะมันจะได้เข้มข้นขึ้น แล้วก็เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็จับเปอร์เซ็นต์ความใสเนี่ย นี่เอาให้มันแบบ100เลยเอาไม่พอ180พอ อย่างนี้เมื่อเราได้เงาตรงนี้มาแล้วเราก็มาใส่นะครับ เลนเบรก จับเฉพาะตัวเงามานะครับ เราจะเอาเงาไปวางในตำแหน่งด้านล่างของตัวอักษรนะครับ ซึ่งตอนนี้เราต้องพึ่ง ตัว Object Manager นะครับเพื่อจะดูระดับชั้นของตัวเงาเนี่ยให้มันลงไป อยู่ในตัวนี้นะครับ Rectangle สีขาวเดี๋ยวผมจะลบ Rectangle สีขาวเนี่ย ที่เมื่อกี้เราเพิ่มเงาขึ้นมาเราก็เอาตัวนี้ สีขาวมาไว้ด้านนี้ปึ๊บ ได้ไหม ผิดขึ้นนิดนึง ถูกแล้ว มาอยู่ด้านล่างของตัวอักษรนะครับ แล้วเราใช้เมาส์เลื่อนใช้คีย์บอร์ดเลื่อน โอ้ยผิดนะครับเพราะต้องปิดไอ้ตัวนี้ไปก่อนมัน จะจับตัวนี้เลื่อนนะครับ จับตัวนี้แล้วตัวที่เราทำขึ้นมาใหม่ ปิดไปก่อนแล้วก็กดเลื่อน